สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ วัดกันไปเลย เทียบผลงานเกมรุกแมนยูลิเวอร์พูลก่อนเปิดศึกแดงเดือด ผีหงส์ใครเจ๋งกว่า วันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคมนี้ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ สาม ในฤดูกาล ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลหลังจากที่ก่อนหน้านี้ดวลกันในเกมลีกนะครับ แล้วก็ เอฟ เอ คัพมาอย่างละหนึ่งนัด ซึ่งผลการแข่งขันแบ่งเป็นการเสมอหนึ่งครั้ง และเป็นชัยชนะของปีศาจแดงหนึ่งครั้ง นอกจากจะเป็นการดวลกันของของทีมใหญ่นะครับ และเป็นศักดิ์ศรีที่มีค้ำคอเป็นเดิมพันอยู่แล้วนั้น นี่เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่มีเกมรุกที่ดีเป็นอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อีกด้วย หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงในลีกไปแล้ว หกสิบสี่ ประตู ซึ่งถือเป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับที่สองในลีก ส่วนลิเวอร์พูลตามมาเป็นอันดับที่ห้าในชั้นนี้ หลังทำไปแล้ว ห้าสิบห้า ประตูนะครับ เนื่องในโอกาสพิเศษนี้วันนี้เราเลยมาลองวัดกันว่าเกมรุกในแต่ละด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลกับการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งแตกต่างกันมากแค่ไหน โดยอ้างอิงจากข้อมูลของ WhoScored และ เอฟ บี Race สองเว็บไซต์ทางด้านจดบันทึกสถิติการเล่นชื่อดังนะครับ เราเริ่มต้นที่หัวข้อประสิทธิภาพการยิง ถึงปัจจุบันลิเวอร์พูลครับเป็นทีมที่มีโอกาสทำประตูมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีก หลังจากมีจังหวะยิงถึง สิบห้าจุดห้า ครั้งต่อเกม ส่วนปีศาจแดงตามมาเป็นอันดับที่สี่ด้วยตัวเลข สิบสี่จุดสี่ ครั้งต่อนัด แต่ถ้าหากจะเจาะลึกลงไปแล้วนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีประสิทธิภาพที่ยิงดีกว่านิดหน่อย โดยพวกเขามีจังหวะยิงตรงกรอบ ห้าจุดแปด ครั้งต่อนัด ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับที่หนึ่งของลีกร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลทำได้ หกจุดห้า ครั้งต่อเกม จนอยู่อันดับที่สาม นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีผลต่างระหว่างจำนวนประตูที่น่าจะเป็น Expected Goal กับประตูที่เกิดขึ้นจริงๆ ถึงบวกจุดเก้าด้วยนะครับ โดยสถิติด้านนี้หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำประตูได้มากกว่าที่ควรจะเป็นจริงๆ ถึง เจ็ดจุดเก้า ลูก ส่วนลิเวอร์พูลอยู่ที่ แปดจุดแปด โดยสถิติจำนวนประตูที่น่าจะเป็นนั้น เป็นการประเมินในเรื่องที่ว่าจังหวะนั้นๆควรจะเป็นประตูเมื่อพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ อย่างเช่นมุมของลูกยิง ทิศทางการยิง และเรื่องที่ว่าคู่แข่งขวางทางลูกยิงมากน้อยแค่ไหนเป็นต้น หัวข้อที่สอง การผ่านบอล ลิเวอร์พูลถือเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเข้าเป้ามากที่สุดเป็นอันดับที่สามของลีก จนถึงก่อนโปรแกรมในสุดสัปดาห์นี้ หลังจากทำได้ถึง แปดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าคู่ลีตัวฉกาจมากเท่าไหร่นัก เพราะพวกเขาตามมาติดๆเป็นอันดับที่สี่ที่ตัวเลข แปดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการผ่านบอลในจังหวะสำคัญสำคัญลิเวอร์พูลนั้นยังทำได้ดีกว่า หลังจากที่ทำไป สิบเอ็ดจุดสี่ ครั้งต่อเกม ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับที่สามของลีก แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เลยจี้มาแบบหายใจรดต้นคอ เพราะทำได้ สิบเอ็ดจุดสอง ครั้งต่อเกม จนทำให้พวกเขาเป็นอันดับที่สี่ในชาร์ตนี้ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีการผ่านบอลที่นำไปสู่จังหวะลุ้นทำประตูถึง สามร้อยหกสิบสาม ครั้ง ซึ่งสูงเป็นอันดับที่สามของลีกเช่นเดียวกัน ขณะที่ปีศาจแดงก็ตามมาเป็นติดๆอันดับที่สี่อีกรอบด้วยจำนวน สามร้ อยห้าสิบหก หนนะฮะ หัวข้อที่สาม การเลี้ยงบอลและการครอบครองบอล บังเอิญเหลือเกินที่จนถึงณตอนนี้ทั้งปีศาจแดงและลิเวอร์พูลต่างมีค่าเฉลี่ยในการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งในลีก สิบเอ็ด ครั้งต่อเกมเท่ากันเป๊ะๆทำให้ทั้งคู่เป็นอันดับที่สี่ร่วมกันในชาร์ตนี้ในการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้มากที่สุด หนึ่ง เกม โดย สาม ทีมที่อยู่เหนือกว่าพวกเขาก็คือฟูลแลม สิบสามจุดสี่ ครั้งต่อเกม แมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบสองจุดแปด ครั้งต่อนัด และวูลแฮมป์ตัน สิบสองจุดสอง หนต่อเกม อย่างไรก็ตามในด้านการเก็บบอลเอาไว้กับตัวนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่านิดหน่อย เพราะพวกเขาโดนคู่แข่งฉกบอลไปจากเท้า เก้าจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม โดยถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่เสียบอลในด้านนี้มากที่สุดรั้งอันดับที่สี่ร่วม แต่ก็ยังดีกว่าลิเวอร์พูลที่มีตัวเลขทางด้านนี้อยู่ สิบจุดสอง ครั้งต่อนัด จนถือว่าสูงเป็นอันดับที่สองร่วมของลีกเลยนะฮะ นี่คือสถิติเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับคู่นี้นะครับ ก็อย่าลืมห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ระหว่างศึกแดงเดือดใครจะเป็นฝ่ายกุมชัยชนะไปได้ในครั้งนี้นะครับ แดงเดือดแมนยูแพ้ไม่ได้คาวานี่ลงซัดลิเวอร์พูลลุ้นซาลาห์ทำสถิติ พี พี ที วี ยิงสด ศึกแดงเดือดศึกแห่งศักดิ์ศรีปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดถ้าหากปราชัยจะส่งตำแหน่งแชมป์ลีกซีซั่นนี้ให้กับแมนเชสเตอร์ทันทีโดยเอดินสันคาวานี่จะได้ลงซัดประตูต่อเนื่องหงแดงลิเวอร์พูลที่ต้องการสามแต้มเพื่ออยู่ในเส้นทางฟุตบอลทั่วยุโรปทั้งนี้นะฮะโมฮัมเหม็ดซาลาห์มีโอกาสสร้างสถิติสุดแจ่มในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันแดงเดือดในวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมนี้โดยช่องที่ได้การถ่ายทอดสดก็คือ พี พี ที วี เอช ดี และ True Premier League Football เอช ดี หนึ่ง ตามเวลาประเทศไทยก็คือสี่ทุ่มครึ่ง โดยคู่นี้นะครับจะเล่นกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเจ้าบ้านคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทีมทั้งสองทีมนะฮะเริ่มต้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเลกุนนาร์โซชาพาทีมปีศาจแดงโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดสะเดาเมื่อวันพฤหัสบดีด้วยการไล่แซงถล่มโรม่าไป หกสอง ในศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกส่วนในลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนเสมอกับลีดยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง ทำให้เวลานี้ ยี่สิบสอง นัดล่าสุดทุกรายการพวกเขาแพ้ขนาดเดียวดีนแฮนเดอร์สันนะครับจะได้กลับมาเฝ้าเสาประตูอีกครั้งแทนที่ดาบิดเดเคอาที่ได้ลงเล่นกับโรม่าเมื่อกลางสัปดาห์โดยหาริมกายลุ้นเป็นข้างรายแรกที่ลงสนามกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฐานะนักเตะปีศาจแดงครบ เก้าสิบ นาที เจ็ดสิบสอง นัดติดต่อกันซึ่งจะทุบสถิติเดิม เจ็ดสิบเอ็ด นัดของแกรี่พาลิสเตอร์ที่ทำได้ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยในเวลานี้ปีศาจแดงมีผู้เล่นบาดเจ็บที่ลงสนามไม่ได้แน่นอนก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาวกับฟิลโจนเท่านั้นนะครับถือว่าพร้อม ส่วนทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงทีมอันดับที่เจ็ดนะครับจะต้องพาทีมเข้าวินในห้าเกมที่เหลือให้ได้ทั้งหมดเพื่อลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อน matchday ที่ สามสิบสี่ พวกเขาตามหลังเชลซีอันดับที่สี่อยู่ถึงสี่คะแนนนะครับซึ่งล่าสุดไปเป็นเจ็ดแล้วฮะเนื่องจากเชลซีชนะฟุลแลม โดยเฉพาะทีมของแชมป์เก่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนาธาเนียลฟิลิปเซนเตอร์แบ็กก็ยังคงบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าไม่พร้อมสำหรับเกมนี้โดยสำหรับโมเมดซาร่าลุ้นเป็นแข้งลิเวอร์พูลคนแรกที่ทำประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้สองครั้งหลังสุดภายในฤดูกาลเดียวนับตั้งแต่แฮร์รี่แชมเบอร์เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนฤดูกาลนี้ซาร่าทำประตูในบ้านของปีศาจแดงแล้วในเกมเอฟคัพรอบสี่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมเช่นเดียวกับพวกเขาที่เปิดเทอมยาวก่อนในนี้ไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจอมาติปโจโกเมสและเวอร์กิลฟันไดจะพลาดลงสนามทั้งหมด เรามาดูคาดการณ์นะครับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบไปด้วยดิน แฮนเดอร์สัน อารอนวานปิซกาวิกตอร์ลินเดเลฟฮาร์รี่แม็กไกวร์ลูชอสกอตแม็กทูมเน่เฟรสมาคัสไรฟอร์ดบรูโน่ ฟร์นันด์ส ปอล บอบา และเอดินสัน คาวานี กุนซือโอเลกุนาโซชา ส่วนด้านลิเวอร์พูลนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบไปด้วยอาริสันเบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน ฟามิโย โอซันคาบัก แอนดรูโรเบอร์สัน เจมส์มิลเนอร์ ติอาโกอาคันตุรา จอร์จินโย วาเนดุม โมเมดซาลา โรเบร์โต เฟอร์มิโน และซาดิโอมาเน่ ผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อป ส่วนผู้ตัดสินในเกมเกมนี้นะครับไมเคิลโอลิเวอร์ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับทายผลสกอร์ข้างล่างคลิปเช่นเคยนะครับจวดพี่น้องจวด